สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS Podcast เต้นชี้เดี่ยว สิบสาม โน้ส-อุดม ใช้เสรีภาพโดยสันติในฐานะประชาชน เหน็บอนุพงศ์เคยทำรัฐประหารหน้าจอนำคณะออกสื่อกดดันนายกสมชายลาออก ซัดคนตาดีแต่หลับหูหลับตาเชียร์เผด็จการจึงมากันถึงวันนี้ นายณัฐวุฒิใสยเกื้อ ผอ.ครอบครัวเพื่อไทยและแกนนำนปช โพสต์ Facebook ระบุว่าอยู่ๆก็นึกถึงเหตุการณ์นี้ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วันนี้เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ผบทบ นำคณะผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพ ทั้งผบทร ผบทอ ผบสส และผบตร ออกรายการสด เรื่องเด่นเย็นนี้ช่อง สาม กดดันให้นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ลาออก จากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จากกรณีเหตุการณ์การสลายการชุมนุมของม็อบพันธมิตร เพื่อเปิดทางเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรเพื่อแถลงนโยบายก่อนปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญเมื่อ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายณัฐวุฒิระบุว่าผมเป็นโฆษกรัฐบาลตอนนั้น โทรศัพท์หาผู้สื่อข่าวช่องสามคนหนึ่ง ถามว่าวันนี้ออกทีวีได้อย่างไร บอกให้เขาตัดสัมภาษณ์สด ผมเข้ารายการด้วย แต่ก็เงียบไป ไม่ได้รับการตอบกลับจนจบรายการ คนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่มีบทบาทในการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และเติบโตมาหลังจากนั้นต่อมาก็ตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร และพลเอกอนุพงศ์ยังเป็นคนสำคัญในการยึดอำนาจ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สืบทอดอำนาจมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นสามปอที่ไม่ยอมไปจนปัจจุบัน เทียบกับดราม่าโน้ส-อุดม ที่พูดถึงผู้นำรัฐบาลแล้ว ต่างกันเป็นฟ้ากับเหว การพูดบนเวทีทอล์กโชว์ คือการใช้เสรีภาพโดยสันติ ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นทันทีทั้งต่อผู้ชมหน้าเวทีและสังคมประเทศ อาจถูกโห่ไล่ อาจถูกวิจารณ์ โต้ตอบจากคนเห็นต่าง หรือกระทั่งเดี่ยว สิบสี่ อาจร้างไร้ผู้ชมอีกต่อไป นี่คือความรับผิดชอบที่เชื่อว่าเจ้าตัวต้องรับรู้และพร้อมน้อมรับ เพียงแต่ผลที่ตามมากลับเป็นไปในทางบวก ได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชนส่วนใหญ่ นายณัฐวุฒิระบุต่ออีกว่า แต่ผู้บัญชาการเหล่าทัพที่พยายามรัฐประหารผ่านจอเมื่อ สิบสี่ ปีก่อน ทำในสิ่งที่กฎหมายห้าม นอกจากไม่รับผิดชอบใดๆ ยังทำผิดต่อไป ทั้งอยู่เบื้องหลังการตั้งรัฐบาล ปราบปรามประชาชน รัฐประหาร สืบ สืบทอดอำนาจ กระชากประเทศถอยหลัง กู้หนี้เกินเพดาน ประชาชนยากลำบาก จนเกิดเสียงสะท้อนจากเวทีเดี่ยวไมโครโฟน ไม่ใช่เพราะประชาชนวิจารณ์รัฐบาล แต่เป็นเพราะเผด็จการเข้าแทรกแซงการเมือง ไม่ใช่เพราะใครทอล์กโชว์ แต่เป็นเพราะอำนาจอยู่ผิดที่ผิดทางรั้วดันมาอยู่กลางห้องอาหาร รปภ.ขับอากาศยาน คนตาดี แต่หลับหูหลับตาเชียร์เผด็จการ เราจึงมากันถึงวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ